พี่น้องในที่สุดนะคะ เราก็เจอคอนโดที่เราจะอยู่นะคะ1เดือน พี่น้องไปชมกัน
What do you buy?
Make อีสาน food.
Tomorrow พรุ่งนี้ พี่น้องทุกคนครับ We are now very very happy.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้ค่ะทุกคนเราจะไปตามหาคอนโดเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ คือพลอยจะไม่หาอีกแล้ว เพราะว่าเหตุผลเดียวคือเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะจะไปแล้วค่ะ ก็เป็น final แล้วเป็นแบบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าพลอยบอกกับคุณเจว่าฉันสิบ่หาอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าได้อันนี้ก็คือเอาอันนี้เลยนะคะ ไม่คิดมากไม่นั่นนู่นนี่อีกแล้ว เพราะว่าเมื่อยแล้วค่ะทุกคนประมาณ3 4 5มื้อโอเค ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา 10โมง54 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่คอนโดใหม่ที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง วันนี้คือแบบอ่อนอวยคักอีกแล้วอ่อนอวยทุกมื้อ ตอนนี้พลอยอยู่กันที่ข้างล่างนะคะ ก็เป็นข้างหน้าโรงแรมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่จอดรถนะคะ อันเรานัดกับเอเจนต์ไว้นะคะ ก็ประมาณ 11 โมงเหมือนเดิมค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ 11 โมงแล้วแต่ก็บ่ไกลปานใดค่ะ อยู่โรงจอดรถโรงแรมนะคะไปพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นจังใดหรือว่าเฮามักบ่ก็ค่อยไปเมืองกันพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็นรอบ final ของพลอยแล้ว คือพลอยจะไม่หาอีกแล้ว คือพลอยเมื่อยแล้วพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องจ้าสิได้หยุดสิได้เซาแล้วอันตามหาคอนโดนี่ก็ได้ เอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องค่ะคอนโดที่เราจะมาดูในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคอนโด South Beach Boutique คอนโดนั่นเองค่ะ อยู่พระตำหนักซอย 6 ค่ะทุกคนค่ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพอเข้ามาตรงล็อบบี้จ้ะบรรยากาศก็จะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปคอนโดเป็นขนาดเล็กแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องพลอยออกไปมึงมองทางถนนแล้ว ไม่ได้วกวนวุ่นวายอะไรมากมายค่ะ รถกับบ่ค่อยหลาย มาดูห้องที่หนึ่งกันค่ะทุกคน ห้องแรกที่เฮามาเมืองกันป๊าดเข้ามาแล้วแบบแอร์เย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาดูใหม่สะอาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องสะอาดสะอาดไม่เหม็นอับด้วยค่ะเฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยก็ดูแบบโมเดิร์นทันสมัยนะคะ ทุกคน อันนี้ห้องแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้ มาในมุมฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมเล็กๆค่ะ ไว้อ่านหนังสือทำงานนั่นนู่นนี่นะคะ แต่อันนี้ห้องเนี้ยมันไม่ได้แยกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ มันคือรวมหมดเลยนะคะอ่ะห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ฝั่งตรงนี้เป็นที่ทำอาหารนะคะ ก็จะมีเบิดเลยพี่น้องค่ะไมโครเวฟแล้วก็มีเขียงมีดช้อน จานชามมีเบิดเลยพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ค่ะไปมักห้องแบบนี้แหละค่ะหม้อแหกแต่กระโปะมีครบเนาะพี่น้องบ่ต้องไปซื้ออีหยังมากมายเพราะว่าเฮาอยู่แค่เดือนเดียวบ่ต้องห่วงเลยค่ะห้องนี้ก็สิมี hood นะคะเนาะเวลาเฮ็ดกับข้าวนั่นนู่นนี่บ่ต้องย้านเลยค่ะถ้ามี hood แล้วพลอยบ่ต้องห่วงอีหยังมากมาย ข้างบนก็จะเป็นพวกจานชามช้อนนะคะ นั่นนู่นนี่ ตัดภาพมาหมองนี่พี่น้องหมองเตียงนะคะ ถามว่าเตียงนุ่มไหมนุ่มมากทุกคน อันนี้นุ่มจริง ๆ อันนี้ผ่านนะคะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันว่าเขามีการก่อสร้างนั่นนู่นนี่ไหม ถ้ามีการก่อสร้างเนี่ยพลอยก็ต้องคิดนิดนึงนะคะว่าเฮ้ยถ้าเรามาอยู่ห้องนี้แล้ว แบบถ้าเขาทำงานก่อสร้างนั่นนู่นเนี่ยมันจะได้ยินเสียงดังไหม เพราะว่างานของเราอ่ะก็ต้องใช้แบบความสงบแล้วก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากเนาะทุกคน แบบเสียงดังอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ สรุปเนี่ยเขาทำเป็นพูลวิลล่าค่ะทุกคน เขากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังก่อสร้างนะคะพลอยก็เลยแบบอ่ะคิดก่อนแล้วนะตอนเนี้ยจะเอายังไงดีนะคะ แต่ว่าน้องเขาบอกว่ามีอีกห้องนึงนะคะ พี่ที่ว่าพี่จะมาดูเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมพร้อม ๆ กันค่ะก่อนที่พลอยจะไปพลอยพยายามที่จะจับมือถือขึ้นมาแล้วก็ทดสอบแสงกล้องนะคะ ว่าได้ไหมแสงสวยไหมสรุปคือแสงสวยนะคะ เพราะว่าเวลาที่พลอยทำคลิปเนี่ยหรือนั่งคลิปกินให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยพลอยจะต้องทดสอบแสงก่อนว่าแสงเนี่ยมันได้ไหมมันไม่ได้อยู่ในมุมมืด มันไม่ได้อยู่ในมุมอับ หรือทึบเกินไปเนาะนี่ค่ะ พอจะเก็บบรรยากาศห้องนี้ก่อนจะไปชมห้อง2ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันห้องที่ 2 ค่ะ ตัวเลือกอีกหนึ่งห้องของเรานะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ติดทางหนีไฟถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เข้ามาแล้วเฟอร์นิเจอร์ก็บ่ได้แตกต่างกับห้องแรกปานใดค่ะ เพราะว่าพวก built-in นั่นนู่นนี่ก็คล้ายๆกันจ้าทุกคนอ่ะเข้ามาค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันเนี่ยก็ต่อเมื่อตรงที่มันเป็นเตาเซรามิกอะค่ะ ทุกคนไอ้เมื่อกี้มันเป็นเตาแบบว่าเหมือนเราเปิดหัวเตาแก๊สนะคะ ให้มันดังแป๊กอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะใช้งานปิดงานเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แต่อันนี้เขาจะเป็นเตาเซรามิกเหมือนที่บ้านพลอยใช้เนาะค่ะเนาะกะสิทันสมัยขึ้นมาแน่จักหน่อยนี่ค่ะ เข้ามาแล้วบรรยากาศภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ห้องก็สิคล้ายๆกันค่ะ เป็นความแบบ modern โมใจอะไรแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะยูนิตนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวถนนข้างหน้าเลยค่ะ ห้องนี้เหมือนจะอยู่ตรงกลาง center เนาะทุกคนแนมลงไปก็สิเป็นประมาณนี้ก็บ่ได้สูงบ่ได้ต่ำจนเกินไปก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ก็ถือว่าโอเค ห้องนี้พลอยก็ชอบนะ เพราะว่าเมื่อกี้พลอยทดสอบแสงแล้วคือแสงสวยมาก เวลาที่พลอยนั่งทำคลิปหรือนั่งทำคลิปกินให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยคือแสงมันก็สิชัดเจนอยู่พี่น้องค่ะ ขนาดไซส์ของห้องก็จะเหมือนห้องแรกเลยค่ะบ่ได้แตกต่างกันเลย แตกต่างแค่ว่าเจ้าของเขาเพิ่มเติมอีหยังแน่พวกเฟอร์นิเจอร์นั่นนู่นนี่อะค่ะ มันก็สิมีแบบเพิ่มเติมมาประมาณนั้น มาในห้องน้ำก็สิเป็นประมาณนี้ <laughs> ก็บ่ได้แตกต่างค่ะ คือกันเบิดนั่นแหละพี่น้อง สิ่งแรกที่เข้ามาเลยก็คือความสะอาดค่ะ ความสะอาดนี่มาทีนึงเลยค่ะพลอยชอบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาใส่ใจกับลูกค้าที่เขามาดูห้องนั่นนู่นนี่ มีคนถามพลอยมาหลายค่ะ ว่าพลอยจะเช่าหรือว่าพลอยจะซื้อ ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนพลอยเพิ่งมาอยู่ให้พลอยศึกษาก่อนว่า location หม่องใดมันดี location หม่องใดพลอยมักแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าพลอยต้องขอเวลาให้กับตัวเองก่อนนะคะ ในการปรับตัวที่จะมาอยู่ที่นี่พลอยถึงจะรู้ค่ะ แล้วก็เราถึงจะกล้าที่จะลงทุนแล้วจะซื้ออะไรสักบางอย่างเนาะพี่น้องคะมันก็บ่แม่นบาท2บาทพี่น้องจ้าก็ต้องคิดนิดนึงนะคะว่า ถ้าเราจะลงทุนจริงๆนะคะ เป็นแบบ investment อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องแบบพิจารณาดูให้ดีก่อนนะคะพลอยกับคุณเจช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการปรับตัวกับชีวิตมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพลอยเชื่อนะคะ ไม่ว่าชีวิตตอนนี้เราจะเจอกับอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เวลาจะพาเราไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะทุกคนอ่ะพลอยเชื่อนะคะ มีความเชื่อดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีความหวังดีกว่าไม่มีเลยนะคะ บางทีชีวิตมันก็ต้องมีความหวัง มันก็ต้องมีเป้าหมาย ถูกต้องไหมคะทุกคน มันถึงจะทำให้ชีวิตอะมันก้าวต่อไปได้ โอเค พี่น้อง ห้องนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะบ่แม่นห้องนี้บ่เออน่ะเอาพี่น้องเห็นบ่เตียงถือว่าโอเคเลยเตียงนุ่มกว่าห้องแรกที่พลอยมาวังหันเนี่ยเด้โอเคนะไอพี่ฝรั่งยกนิ้วให้นะคะ <laughs> มาพี่น้องมาทดสอบในห้องน้ำกันว่าสิเป็นจังใดอ่ะเปิดดูนะคะว่าน้ำเนี่ยมันใช้ได้ไหมแล้วก็มีนี่ค่ะ ทุกคนเป็นกระจกปกติเนี่ยเขาจะเป็นกระจกแบบปิดตายแม่นบ่แต่อันนี้มันสามารถแบบเออนี่ค่ะ move ได้นะคะเออ perfect ค่ะ ได้อยู่พี่น้องคะถือว่าโอเคอยู่จ้ะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเด้ <laughs> นี่ค่ะน้ำนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะทุกคนตัดภาพมาที่เรื่องของเราค่ะมื้อนี้คุณเจก็เลยว่าโอเค ฉันเอาห้องนี้แหละค่ะ ตกลงคือได้ห้องนี้นะคะ ทุกคน finally นะคะ ในที่สุด เออ ในที่สุดจักเทื่อนี่พี่น้องค่ะข่อยเมื่อยเมื่อยอันตามหาคอนโดนี่ให้มันได้จักห้องแน่อันข่อยก็บ่อยากอันตามหาแล้วแหละพี่น้องค่ะอ่ะ <laughs> โอเค คุณเจก็แชทบอกนะคะว่าโอเค ตกลงเอาห้องนี้นั่นนู่นนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น 3 ค่ะ ก็ดีไซน์ก็เรียบง่ายค่ะ อาคารก็ไม่ได้มีคนพลุกพล่านอะไรมากมายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถนนซอยที่พลอยอยู่เนี่ยรถมันบ่หลายพี่น้อง มันก็โอเคอยู่ค่ะ ในส่วนของข้างบนนะคะ ก็จะเป็น swimming pool ค่ะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เออ มาค่ะ ทุกคนฝั่งนี้เห็นเป็นวิวเมืองนะคะ แล้วก็มีrain shower อาบน้ำก่อนไปแบบว่ายน้ำ swimming อะไรอย่างนั้นไปนะคะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาค่ะทุกคนวิวจะเป็นยังไงจะจึ้งไหมนะคะ เดินขึ้นมาแล้วแบบ อือหือวิวก็คือสวยจึ้งไปเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวเมือง อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวทะเลภูเขา blah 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 นะคะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่นะคะ ทุกคนมีคนมานอนอาบแดดนะคะ นั่นนู่นนี่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าคอนโดที่เราจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีฟิตเนสแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องก็ได้เบิดเนอะบ่มีก็บ่เป็นหยังเพราะว่าปกติก็บ่ค่อยออกอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไปชมบรรยากาศที่พลอยเก็บให้ทุกคนเลยค่ะ
พี่น้องในที่สุดนะคะ เราก็เจอคอนโดที่เราจะอยู่นะคะ 1 เดือน
พี่น้อง ทุกคนครับ Finally, I think day 6 or maybe 7. ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
It's good to take time to find a condo you like. Not just book online because you don't know what you get if you just look images. ใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะ
Okay, we are now very, very happy.
โอเค พี่น้องคะจักเทือแน่ค่ะ ในที่สุดเราก็ได้คอนโดที่เหมาะสมกับเราก็เป็นสัญญาระยะสั้นค่ะทุกคนปกติเราไปดูคอนโดบาบาบาเนี่ยคอนโดที่พลอยถ่ายทุกคนได้ชมกัน ก็จะเป็นสัญญาระยะยาวค่ะ 1 ปี 6 เดือน คือสำหรับตัวพลอยแล้วพลอยอยากอยู่ระยะสั้นก่อนทดลองอยู่ก่อน 1 เดือน ถ้า 1 เดือนเราชอบเราโอเค location ดี เราก็จะต่อสัญญาถูกต้องบ่ค่ะ คือเราบ่สามารถรู้ได้ว่าหม่องนี้เขาจะชอบจริงๆไหมเราจะอยากอยู่จริงๆไหมจังซี่ก็ลองทดอยู่ก่อน 1 เดือนเฮามาเพิ่งมาอยู่นี่แม่นบ่ค่ะเฮาก็ต้องทดลองอยู่ก่อน location น่ะมันบ่ได้แบบว่าหนวกหูหยังนั่นนู่นนี่แม่นบ่ค่ะทุกคนแต่ว่าพลอยคิดว่า location หม่องนี้โอเคเลยเมื่อคืนนี่เอาตรงๆบ่ค่ะพลอยมีการอธิษฐานเนาะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พลอยนับถือหลวงปู่มหาศิลาพลอยบอกว่าหลวงปู่ลูกเมื่อยแล้วลูกแบบคือเหนื่อยแล้วน่ะหลวงปู่เลือกให้สักห้องแน่ที่เข้าไปแล้วมัน spark เลยมันใช่เลย อันลูกว่ามื้อนี้ลูกสิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อหลวงปู่ที่ว่าลูกสิหาคอนโดจังซี่ไหมคะวันนี้ก็จริง ๆ เลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อเด้อค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวพลอยนี่พลอยก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พลอยนับถือก็คือหลวงปู่มหาศิลาเนาะค่ะเนาะก็เลยอธิษฐานกับเพิ่นมื้อนี้ก็คือโอเค ได้เลยเข้าไปแล้ว spark ในห้องดูปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วก็สะอาดหนึ่งความสะอาดมาเป็นที่หนึ่งความสวยนี่มันบ่ได้เท่าใดแต่ความสะอาดเนี่ยโอเคได้เลยค่ะทุกคนเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเติมน้ำมันรถกันนะคะพลอยย่านมาสิดับกลางทางอยู่พี่น้องคะอ่ะไปไปกันเลยค่ะทุกคนไปกินข้าวกันก่อนนะคะ บทจะง่ายก็ง่ายเด้พี่น้องคะอันห้องที่ไปมึงก็ได้เพราะว่าปกติน่ะ เวลาพลอยไปดูห้องใช่ไหมคะเขาก็จะมีโบรกเกอร์มีนายหน้าไปด้วยแม่นบ่ค่ะ แต่ว่ารอบนี้น่าจะเป็นอันน้องฝึกงานที่ว่าพาพลอยกับคุณเจไปรอบนี้บทจะง่ายก็ง่ายเลยก็คือว่าส่ง message ไปเลยว่าอ่ะโอเค เอาห้องที่สองอย่างพลอยก็เลยว่าเอ้าบทจะง่ายมันก็ง่ายเอาจังซี่นี่เองแบบว่า อะไรที่มันเราจะได้น่ะ ทุกคนมันก็ได้อย่างนี้แหละ อะไรที่เรารู้สึกว่าใช่เลย spark เลย ห้องแรกที่พลอยไม่เลือกเนี่ยโดยความที่ว่าห้องเพิ่นน่ะ มันติด เขากำลังเฮ็ดพูลวิลล่า บัดทีนี้ข้างๆ กันนะคะ อันที่ว่าวิวกระจกเขากำลังเฮ็ดพูลวิลล่า บัดนี้พลอยก็เลยย้านเขาก่อสร้างหยังซี้ พลอยบ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้ในออนไลน์จั่งซี้แหมพี่น้อง พลอยก็เลยบ่เลือก มันก็สิมีเสียงดัง พลอยก็เลยเลือกห้องที่สอง เห็นวิวข้างหน้า ส่วนตัวเหตุผลไม่ได้มีอะไรมาก ซอยที่พลอยอยู่มันไม่ได้วุ่นวายอะไรมากค่ะ แล้วก็ที่จอดรถไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าโอเค สระว่ายน้ำโอเค เห็นวิวทะเล ไม่มีแค่ฟิตเนสก็บ่เป็นหยัง พี่น้อง หม่องนี้มันเอิ้นว่าหยังนี่ เดี๋ยวพลอยสิพาให้ทุกคนไปเบิ่งกันเด้อค่ะ มันจะเป็นเหมือนตลาด
คุณเจสิพาพลอยมากินข้าวร้านหนึ่งค่ะ แต่ว่ามาเจอหม่องนี้พอดี ป๊าด พี่น้องคะ ตลาดใหญ่คัก หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเฮ็ดเล็บ ทาเล็บ ต่อผม ตัดผม มีเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ไปชมกันค่ะ คุณเจสิพามากินข้าวอีหยังมื้อนี้นะคะ
พัทยามีคิดถึงอีสาน อีสาน food. ไปเลย
คิดถึงอีสาน food อ๋อ yes.
เอ้า อีหยังล่ะพี่น้อง ฝรั่งข่อยมื้อนี้พาสิมาร้านตำบักหุ่งนะคะ มันบอกกับพลอยว่า ฉันรู้ว่าเธอน่ะอยากกินอาหารอีสาน แม่นแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกนะคะ เป็นเปิดมาออเดิร์ฟเลยค่ะ พลอยสั่งมา อันนี้น่าจะเป็นแบบเมนูแบบจัสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาให้มาเป็นพริกปลาร้านะคะ แล้วก็มีผักต้ม แครอท แตงกวา กะหล่ำนะคะ เมนูเขาก็สิเป็นประมาณนี้เลยพี่น้อง ป๊าดนะคะ ต้มยำมีหมดเลยค่ะ จะเอาแบบไหนนะคะ ทุกคน อยู่ตรงข้ามกับตึกคอมเลยค่ะ ใครมาบ้างคอมเมนต์หน่อยนะคะทุกคน วันนี้พลอยสั่งมาเป็นตำบักถั่ว และที่ขาดไม่ได้เลยนะ ของคู่กันนั่นก็คือไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีปอเปี๊ยะ แล้วก็มีแบบแกล้มแหมพี่น้อง มีลูกโดด โอ้โห โลด ร้านนี้ก็คือให้ 10 เต็ม 10 นะคะ แซ่บไฮนะคะทุกคน วันนี้เราก็กินเสร็จสรรพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแถวๆ ตึกคอมนะคะ มื้อนี้พลอยจะไปช้อปปิ้งจักหน่อยนึงพี่น้องคะ อยากให้รางวัลตัวเองบ้างนิดๆ หน่อยๆ นะคะ รางวัลตัวเอง รักตัวเองจะไม่เสียใจเลยสักวัน แต่ว่ารักตัวเองเกินไป เงินในกระเป๋าจะไม่มีแล้วค่ะทุกคน <laughs> อ่ะ ทุกคนคะ เฮาไปช้อปปิ้งอยู่วัตสันเสร็จแล้ว วันนี้เฮากลับมานะคะ มาซื้อของอะไรก็ไม่รู้พี่น้องค่ะ ดูสิคะ นี่คือพาราไดซ์ของพลอยนะคะ พลอยน่ะเพิ่งค้นพบตัวเจ้าของว่าพลอยน่ะบ่เหมาะกับเดินห้างเดินหยังดอก พลอยเหมาะกับแบบนี้ทุกคนค่ะ ป๊าด เห็นแล้วแบบ ฉันอยากเหมามาหมดนะคะ เป็นอีหยังที่แบบชอบแบบนี้นะทุกคน พลอยเป็นคนที่มักของ เห็นผักเห็นหยังบ่ได้ จะต้องซื้อนะคะทุกคน ซื้อมาก่อนบ่ได้กินบ่เป็นหยัง ซื้อมาก่อนนะคะทุกคน เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็บ่กิน <laughs> กินอยู่จ้า แต่ว่าก็ลืมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตลาด ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน ตากล้องพลอยคือหยังคือเวียนหน้าแท้พี่น้องค่ะ นี่ผู้ใดมึงก็ทำใจแหน่เด้อ คุณเจถือกล้องค่ะ <laughs> แพนกล้องไปทั่วทิศทั่วแดนนะ เออ พี่น้องเห็นไหมคะ พลอยซื้อขนมจีนไปแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ ชะอมนะคะ แล้วก็มีอันดอกอหย่างนั้นพี่น้องคะ ดอกกระเจียวบ่พี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้ อันนี้เคยกินแล้ว แล้วก็มีหอมกระเทียม แต่ว่าพลอยลืมหยังบ่ฮู้พี่น้อง ลืมพริกผงพริกป่น เดี๋ยวจะไปซื้อในเซเว่นเอาเนาะค่ะเนาะ ลืมหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จ้ะ เพราะว่ากำลังตื่นเต้นกับพวกผักพวกนางอยู่จ้ะ
เมื่อกี้พลอยไปกินข้าวแถวๆ ตลาดนัดบัวขาว หรือเปล่า <laughs> พลอยถาม ว่าหันนี้พลอยถามคุณยายนะคะ แถวๆนั้นว่าเขาเรียกว่าตลาดอะไร เขาบอกว่าตลาดบัวขาวค่ะ ก็ไปกินข้าวแล้วก็ซื้อของพวกนิดๆหน่อยๆค่ะ พี่น้อง มีขนมจีน สิไปเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ไปเดินตึกคอม ได้ครีมเนี่ยค่ะ ครีมลิปสีโปรดนะคะ เบอร์ 70 ของ Maybelline ค่ะ หมดไปเท่านี้ 500 กว่าบาทนะคะ ก็บ่รู้ว่าสิซื้ออีหยัง พี่น้องก็ซื้อแค่นี้มาก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ฮ้อนหลาย
ไปจ้ะพี่น้องจ๋า ของขายหลายคัก อุ้ย มีเบิดหม้อแหกแต่กระโปะนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังพลอยสิมาอีกเด้อค่ะ บรรยากาศนะคะ แถวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บิสเนสที่แบบว่าพลอยเห็นเยอะที่สุดนะ ก็จะเป็นทำเล็บ ต่อขนตา ทำผม นั่นนู่นนี่ อุ้ย มีเบิดพี่น้องค่ะ สากกะเบือยันเรือรบ เสื้อผงเสื้อผ้าขายหลายคักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พลอยกลับโรงแรมก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะไปกินอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวพลอยจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มื้อนี้พลอยรีแลกซ์แล้วพี่น้อง เพราะว่าได้ที่อยู่แล้วค่ะ ก็อันสบายสบายไปก่อนละกันเด้อพี่น้องจ้า ไป ไปกันเลยค่ะ สรุปเย็นนี้นะคะบ่ได้ออกไปไสซ้ำพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะ ก็เลยสั่งอาหารมากินที่ห้องนะคะ มื้ออื่นพลอยก็สิบ่ได้อยู่โรงแรมแล้วเด้อค่ะ จะย้ายไปที่คอนโดที่เราเลือกกันวันนี้นะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ